สวัสดีครับ นี่ก็เป็นนิทานเตือนใจจากรุ่นพี่นะครับ ซึ่งก็เป็นนิทานที่พวกพี่ได้แต่งขึ้นมาเล่าสู่กันฟังกับน้องๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเตือนสติน้องๆที่กำลังอยู่ในทางแยกรอยต่อของชีวิต ว่าน้องๆกำลังทำตามฝันของตัวเอง หรือว่าน้องกำลังจะเป็นเหมือนคนในเรื่องนี้ถ้าสงสัยแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
<laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อสีเทียนครับ ผมเป็นเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผมมีความฝันว่าผมจะเป็นศิลปินระดับโลก ดูผลงานผมซะก่อน นี่เนี่ย
สีเทียนกินข้าวได้แล้วลูก
ครับแม่
วันเวลาผ่านไป เด็กน้อยตัวเล็กๆก็ได้เติบโตขึ้น จนตอนนี้เขากลายเป็นวัยรุ่น ซึ่งต้องบอกว่ากำลังคึกคะนองเลยทีเดียวล่ะ <laughs> อยากได้ก็มาเอาเซ่
อีตาบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แม่หยุดบ่นทีเถอะนะผมรำคาญจะแย่อยู่ละ
สีเทียนเมื่อไหร่ลูกจะมีความรับผิดชอบเนี่ยฮะ
โอ้แม่ ผมโตแล้วนะ ช่างผมเถอะ
ลูกเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลูกไม่มีความฝันเป็นของตัวเองแล้วเหรอ ความตั้งใจน่ะหายไปไหนหมดฮะ
เฮ้ยเรียนวิชาอะไรเนี่ย น่าเบื่อจริงเลย แต่ที่แม่พูดมาเมื่อวานมันก็ถูกนะ
สีเทียนตื่นได้แล้วนี่มันหมดคาบแล้วนะ พรุ่งนี้สอบเธออ่านหนังสือแล้วหรือยัง ฮะ แล้วจะทำได้เหรอ
<laughs> ระดับพี่ยังมีหรือจะทำไม่ได้ วันประกาศผลสอบ แม้ว่าสีเทียนจะสอบตก แต่ชีวิตเขาก็ยังคงทำตัวเหลวแหลกเหมือนเดิม โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า กำลังจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้น
แกเห็นเขาบอกว่าประกาศผลจบม.6 ออกแล้วนี่ ใช่ที่บอร์ดโรงเรียนไง เห็นชื่อมีคนตกเพียบเลยล่ะ สงสารคนตกจังเลยเนาะ
เอ้ย ไปดูกันดีกว่า นั่นไง ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ไหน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  นั่นไง มีชื่อด้วย เฮ้ย แต่มันเลยชื่อคนไม่จบนี่หว่า เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย กลับบ้านก็ไม่ได้ กลับไปก็เจอแม่ แล้วจะบอกแม่ยังไงดีเนี่ย โอ้ เครียด โอ้ย อ๋อ นั่น
โอ้โหขอบคุณครับโอ้เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับที่ศิลปินแห่งชาติอย่างท่านนี้วาดรูปให้ผมครับโอ้โหดีใจจริงๆครับ <laughs> ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับผมคุณนี่ก็กล่าวเกินไปจริงๆครับ
เอ๊ะ นั่นมันตัวเราตอนเด็กนี่นะ นี่ละ ความฝันของเราตั้งแต่เด็ก แต่มันคงสายไปแล้วล่ะ
สีเทียน สีเทียน สีเทียนตื่นได้แล้วนี่มันหมดคาบแล้วนะ พรุ่งนี้สอบเธออ่านหนังสือแล้วหรือยัง
ฮ่า <laughs> ยังเลย ยังทันสินะ ปะกลับบ้านกันดีกว่า ไปอ่านหนังสือเถอะ ครับสำหรับเรื่องนี้พี่ก็อยากเตือนน้องเกี่ยวกับความฝันนะครับว่า อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป เพราะมันอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาเหมือนในวิดีโอที่พี่ทำก็ได้ จงมุ่งหน้าและทำมันให้ดีที่สุด เพราะไม่ว่ายังไงฝันของเรา มันคือฝันของเราครับ ไม่มีใครที่สามารถช่วยให้ฝันของเราเป็นจริงได้นอกจากตัวเราเอง
วันเวลาที่ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุขฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอเสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ ภาพความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่จะทำสักเท่าไรให้เธอรู้ว่าจ ของฉันยังจำมันเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเมื่อไรที่เธอจะกลับมา ว่าใจของฉันยังจำมันเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างและเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำ อยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างและเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำ วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน เวลาที่ไกลกัน และแม้มันจะนานนานเท่าไรที่เฝ้ารอเวลา ก็รู้ดีว่าเธอเหงา และฉันเองก็ไม่ต่าง แต่ยิ่งเหงาสักเท่าไร ตาข้างใน ยิ่งคิดถึงเธอเมื่อเธอ มองไปที่ฟ้าไกลที่ดวงดาวคู่นั้น ดวงตาของฉันเฝ้ามอง แสงที่เธอสัมผัสเชื่อมความคิดของเราให้ถึงกันดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไป ตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจ สัญญาจากวันนั้น ยังคงไม่ลืมเลือน บอกว่าเราจะรอถึงวันที่ได้พบกันอีกครั้ง แม้ที่เธออาจเผลอ หากใครทำเธอไว้วันก็ขอให้เธอได้ลองนึกดูที่ฉันพูดว่าให้เธอ มองไปที่ฟ้าไกลที่ดวงดาวคู่นั้น ดวงตาของฉันเฝ้ามอง แสงที่เธอสัมผัสเชื่อมความคิดของเราให้ถึงกันดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจ เก็บมันเอาไว้ รอจนถึงวันที่ได้พบกันทุกเรื่องราวดีๆที่เราได้มีในวันนั้น ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจจากวันนั้น ฉันยังรอเธออยู่เสมอ แม้มันจะนานที่ไม่ได้พบที่ไม่ได้พบยังเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปอยู่ตรงนี้ แม้เธอคนดีอยู่ที่ไหน เรื่องราวดีๆจะไม่ผ่านพ้นจะไม่ผ่านพ้นยังมีเธอเพียงคนเดี ยวทั้งหัวใจ ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคง
มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่ม ในใจ